อืมมาลีช่วงนี้เย็นเบื่อมากเลยอ่ะ
เบื่ออะไรหรอ
ก็ รู้ๆกันอยู่เรื่อง
อืมเหมือนกันเลย
เนอะ
อืมน่าเบื่อ
ใช่ ย่ำแย่มากตอนนี้แบบ
อืม
เรียนก็ไม่เป็นอันเรียนแล้วอะ
เออเหมือนกันเลยเข้าเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องไม่อยากเข้าเรียนแล้วเนี่ย
เออ รู้พี่ก็เป็นไรเนอะ
อืมไม่รู้เมื่อไหร่จะเปลี่ยนสักทีนิสัยแบบนี้
ว่าอยู่เหมือนกันแหละ เซ็งมากไปไหนก็ไม่บอกโทรศัพท์โทรก็ไม่โทร
อืมโทรก็ไม่โทรบางครั้งโทร ด้วยไม่อยากคุยด้วยอย่างเงี้ยทำเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้จักเราอย่างนั้นอะ
ก็ว่าอยู่เหมือนกันแหละเบื่อตายคนอะไรก็ไม่รู้พลิกจากหน้ามือไปหลังก็ว่าได้
อืมเหมือนกันเลย เบื่อที่สุดเลย
นั่นแหละชีวิตคนเราเนาะ
อืม
ไม่น่าเจอเรื่องแบบนี้เลยอะ
อืมถ้าย้อนกลับไปได้แล้วก็ คงไม่เป็นอย่างนี้ ก็คงจะทำอย่างอื่นไม่ต้องมายุ่งกับเขา
เออ แล้วเขาไปไหนกันสองคนเราก็ไม่ใช่รู้เนาะ
เออเขาไม่ค่อยบอกเราเลยเขาก็ไปกันอยู่สองคน
อืม
น่าเบื่อ
แล้วเธอเคยถามพี่เธอดูบ้างไหมแฟนเธอดูบ้างไหม
ถามแต่เขาก็ไม่บอก
เหมือนกันแหละ พูดจะอะไรนักหนาเนาะ
อืมบอกแค่นี้มันก็คงไม่เป็นอะไรแต่ทำไมถึงไม่บอกก็ไม่รู้
อืม ทำเรา คอยโทรศัพท์ทีนึงเหมือนกับคอยอะไรอะ เนาะ
อืมไปเที่ยวเหมือนแบบ ไม่มีใครเป็นห่วงอย่างเงี้ยนะที่เราก็เป็นห่วงแต่ก็ไม่บอกว่าไปไหน
อืมใช่ เซ็งจะตาย
อืม
ไม่คิดเลยนะว่าเราจะต้องมานั่งคุยเรื่องแบบนี้ด้วยกัน
อืมชีวิต
อืม
อ้าวหญิงทรายคืออะไรกันเหรอเล่าให้ฟังบ้างสิ
ไม่มีอะไรหรอกอืม
จริงเหรอหน้าเครียดเครียดกันมีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่เครียด
ไม่เครียดยังยิ้มได้เลย
สบายสบาย
เหรอ
อืม
จริงอ่ะ
จริง
เราว่ามันออกมาทางสายตานะ
จริง จะโกหกให้ได้อะไรขึ้นมาเนาะ
อืมไม่มีไร
จริงเหรอมีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะเราเป็นเพื่อนนักเรียนที่ปรึกษา อืมเราเก็บความลับของพวกเธอได้นะ
แล้วเราจะเชื่อโบได้มากแค่ไหน
เต็มร้อยเลย
อืม จริงอ่ะ
จริงสิ มีอะไรจะเล่าให้เราฟังไหม
หญิงเล่าก็ได้
เล่าก่อนเถอะ
ก็คือว่า พี่โยอ่ะ เขาไปไหนกับ พี่เนี่ยแฟนของหญิงบ่อยๆอ่ะ แล้วก็ไม่ยอมบอกเราอ่ะ
อืม
อืม
พี่โอคือ
พี่โยก็เขาเป็นแฟนเราแต่ว่าเขาไปไหนเขาไม่ค่อยบอกเราเลย
อ๋อ แล้วหญิงล่ะ กันใช่ไหม
อืม
อืมแล้วเขาไปบ่อยไหม
บ่อยเกือบทุกวันเลย
หรอแล้วช่วงเวลาไหนบ้างที่เขาไปน่ะ
เขาจะไปหลังเลิกเรียนแล้วเขาก็จะกลับดึก
อืม
กว่าเขาจะถึงบ้าน คือแบบ แม่เขาจะโทรมาถามไงว่าเอออยู่ด้วยกันไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ของหญิงก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่พี่ตั้มก็เหมือนกันอืม
แล้วเขามีปฏิกิริยาอะไรกับเราบ้างอะหมายถึงเอ่อพวกแสดงท่าทางอะไรที่แบบ ไม่ค่อยดีกับเราหรือเปล่า มีบ้างไหม
เข้าใจคำว่าไม่เหมือนเดิมปะ อย่างนั้นแหละ
อืม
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 แล้วเราว่าสาเราคิดว่าสาเหตุอะไรที่เขาแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ อยู่กันปกติ คุยกันปกติ
อืม
ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยน
เปลี่ยนนานหรือยังอ่ะ
ก็เพิ่งช่วงนี้เนี่ยเนาะ
อืมช่วงนี้อ่ะช่วงที่เขาไปไหนด้วยกันบ่อยๆอ่ะ
อืม
อืมแล้วเขามีอะไรที่ทางบ้านหรือเปล่าหรือเขามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าเขาเคยเล่าให้เราฟังไหม
ไม่เคยเลย
ไม่
แล้วสองคนเคยถามเขาบ้างไหมอ่ะ
ถามไหม
ถามนะแต่เขาก็ไม่พูด
ใช่ใช่
อืม
อืมเคยถามแล้ว อืม เพราะว่า คิดว่าควรจะทำทำยังไงต่อไปอะสำหรับสองคนเนี้ยสำหรับสองเรื่องเนี้ย
บ่อยไปเลย
อืมเราก็ว่าจะปล่อยเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไป
ใช่
แล้วมันมีผลกระทบกับเรามากไหมที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
ถามว่ามากไหมเหรอ
มันก็พอสมควรอะนะเพราะว่าเราเป็นห่วงเขานอนก็ไม่ได้นอนเลย
อืม
อืมแล้วเรื่องการเรียนล่ะ
ขนาดเรียนก็ยัง ไม่รู้อะอืม ช่างมันเถอะเรื่องเรียนเซ็งเรื่องนี้ไม่มีเวลาจะไปนั่งคิดเรื่องเรียนหรอก
อืมเข้าไปเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องมัวแต่คิดถึงเรื่องพี่เขาอะ
ใช่ใช่
อืม แล้วระหว่างเรียนกับเรื่องพี่เขาเนี่ยเธอว่าคิดเรื่องไหนที่มันสำคัญกว่ากันล่ะ
มันก็แน่นอนว่าเรื่องเรียนมันก็ต้องสำคัญกว่าใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเรียนมันก็คือเรื่องหลักใช่ไหม
อืมใช่
แต่เรื่องรักนี่ก็มันกระทบต่อจิตใจอ่ะคุณคิดดูดิถ้าใจคุณไม่ดีคุณจะเอาเวลาไหนไปคิดเรื่องเรียน
อืม
อืม
อืมมันก็ใช่อ่ะนะ อืมแล้วคิดว่าจะทำยังไงต่อไปกับเรื่องเนี้ย
บ่อยไปมั้ง
อืมปล่อยไปตามยถากรรมเขาจะไปก็ไปเราคงรั้งเขาไว้ไม่ได้แล้วแหละ
ใช่ ใช่
แล้วมีทางแนวทางอื่นอีกไหมที่แบบเออจะแก้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมไม่รู้อ่ะ คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้
ก็ที่บอกมาว่าเออจะเลิกยุ่งกับเขาใช่ป่ะเออ
อืม
แล้วลองคิดดูนะมันต้องมีแนวทางแก้ไขอีกแหละปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ลองคิดดูว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นอีกนะ อืม
ไม่รู้จะแก้ยังไงแค่เวลาคุยกันยังไม่มีเลยอะ ใช่
อืม โทรไปก็ไม่คุยด้วย
แล้วเรามีความรู้สึกยังไงที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
รู้สึกเหรอก็รู้สึกเสียใจอะทำไมเขาทำกับเราแบบนี้อะ
อืม มันกระทบกระเทือนกับจิตใจเราใช่ไหม
แต่ก็ช่างเหอะปล่อยไป ยังไงก็ชีวิตใครชีวิตมัน
อืม
สุดท้ายก็กลับมาเป็นแบบเดิมได้
เดี๋ยวไม่นาน
โอ้
อืม
ก็คงจะลืมเขา
ใช่ เพราะยังไงตั้งแต่เด็กก็ยังอยู่กันได้พอมีเขาทำไมเราจะอยู่คนไม่มีเขาทำไมจะอยู่คนเดียวไม่ได้
อืมเราว่าคิดอย่างนี้ก็ดีนะ เออ เพราะว่าวัยของเราอะเป็นวัยเรียนที่ต้องศึกษาเราเพิ่งอายุสิบเจ็ดสิบแปดกันเองใช่ปะแล้วเวลาของเรายังอีกยาวไกล
อืม
มันก็ใช่
เออเราคิดว่าหญิงพูดอย่างนี้ก็ถูกแล้วแหละ อืม